บอกโนเนี่ย โอ้โหบอกแฟนมันเข้มข้นมากๆเลย
อืม
ล้างซองเนี่ยล้างไปเหอะ มันยังอยู่นะดำปีดำปีดำปีแสดงว่ามันสุด
อืม
ดี
ยอด
เข้มข้นอืมอืม
เข้มข้นมากๆเลยอ่ะเพราะว่าฉะนั้นถ้าเราใส่หยอดลงไปในถังเลยนะเสร็จ มันไปเกาะเป็นก้อนอยู่นั่นเป็นม้วนก้อนอยู่นั่นแหละมันดำปีแล้วนะมันยังเป็นก้อนก้อนก้อนอยู่ต้องมาเขย่าใส่ขวดก่อน ผมก็เลยต้องมาเขย่าใส่ขวดให้
อืม
มันละลายหมดเกลี้ยงมันละลายละลายดีแต่ว่ามันเยอะ
อืม
มันเยอะจัดมันเข้มข้นจัด
เยอะเข้มข้นมาก
มันต้อง
อืม
ไอ้ดี
ให้เขย่าก่อนใส่ขวดก่อนแล้วถึงมาเทใส่น้ำผมจะก่อนฉีดตอนเย็นตอนเช้าฉีดใช่ไหมผมก็จะมาใส่ขวดก่อน เพราะใส่ขวดกรองเต็มแล้วแล้วก็สังเกตดูเพราะผมทำมาหลายยี่ห้อแล้วที่ใส่ขวดมันนะบางยี่ห้อมันตกตะกอนหมดเลยแต่สมเนี่ยมันไม่ตก
อืม
มันดำอยู่งั้นอ่ะ
อืม
ดำปีอยู่งั้นก็เลย ใช้ได้
อืมพี่การรู้จักโสมแดงได้ยังไงครับพี่การ
ใช้ดู YouTube ครับ
อืม
ดูก็มีอาจารย์สำเริงนี่แหละแล้วก็คุณนายนา
อืม
ดู YouTube
ดู YouTube
ดู YouTube แล้วผมไม่ใช่เลือกง่ายๆนะเพราะมันมีเป็นสิบสิบสิบร้อยหลายร้อยชนิด
อืม
ผมก็ดูก็ว่า สมแดงมันจริงใจดีเพราะว่าถ้าไปสัมภาษณ์คนเนี่ยคนใน
อืม
ที่ใช้โสมแดงอ่ะเขาจะระบายออกมาเลยเขาพูดเอง เขาไม่ต้องสอนแล้วเขาระบายว่ามันดีอย่างงู้นอย่างนี้แต่ถ้าเผื่อคนอื่นเนี่ยเขาจะนิ่งเงียบ ไม่เหมือนนั่นเขา คือเหมือนเราอ่ะถ้าเราดีใจแล้วว่าโอ้โหมันใช้ดีจริงๆเราจะ ระบายออกมาหมดเลยว่ามันดีอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อืม
เพราะฉะนั้นผมเลยให้กดเรียกเลย
อ
โทรไปหาคุณฝนนั่นแหละ
ืม อ
โทืรเลยแ
ม
ตอนนี้พ่อก็เป็นในคลิปแล้วเนี่ย
ล้วก็ใช้ดีจริงๆอย่าง ฮะ
อืม
ตอนนี้พ่อก็เป็นในคลิปแล้วยิ้มอย่างนั้น
อืม
เอาเหรอ ถ่ายอยู่เหรอ
ครับเออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ดูข้าวผมก็ดู